สวัสดีครับมื้อนี้ครับผมสิมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับร้านเปิดใหม่อยู่ริมสวนสาธารณะแก่งดอนกลางครับอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ครับ กาฬสินธุ์บ้านผมครับ ครับบรรยากาศร้านเพิ่นจะอยู่ บริเวณริมหนองครับริมหนอง สวนสาธารณะแก่งดอนกลางครับนี่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับหม่องนี้โอ้ยมีบรรยากาศดีครับคนมานั่งเล่น ก็ได้ครับออกกำลังกายซุมื้อครับ นี่แหละครับบรรยากาศหน้าร้านร้านแม่นุชโภชนาครับผม นี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดไก่ครับผมเปิดตั้งแต่เวลา นี่ครับ เปิดตั้งแต่เวลา เปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ย่ายนี่ ร้านย่าย
ยายเปิด3 โมง
เปิด3 โมงครับ เปิด3 โมงแสดงว่าเปิด3 โมงถึง2 ทุ่มนะ โอ้ถึง2 ทุ่มเลยมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่หม้อไฟมีครับเราเพิ่นสิมีเกาเหลาเป็ดหม้อไฟข้าวหน้าเป็ดไข่ต้ม ผัดกะเพราเป็ดครับ เชื่ออะไรเป็ดปีกขาข้อก็มีครับนี่ ใครที่มาว่าเป็นก็โทรบอกก็ได้ 0925285003 ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแต่นี่มีกะเพราเป็ดพร้อมครับกะเพราผัดกะเพราเป็ดก็มีครับ กะเพราเป็ดกะเพราไก่กะเพราหมูเนี่ยเดี๋ยวย่ายมื้อนี้ผมเอาทั้งอันเอาก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดหม้อไฟด้วยนะบอกคน
มื้อนี้ ผมสิซื้อเอาไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับกะเพราเป็ดได้ย่าย สองจานเลยสองอย่างเลย ลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ร้านนี้ถ้าได้เคยมารีวิวครับ
เออเดี๋ยวเรียกไปได้ให้
<laughs> ครับเด้อยาย นี่หม้อไฟเพิ่นนี่ครับท่านผู้ชมเรียกถ้าสิจัดได้ย่ายเด้อ เฮ็ดโลดแนวใดเป็นตะคือก็เอาหน้าโลด
แม่นแนวใดเฮาสินั่นเฮาเฮ็ด
นี่ทุกเมนูครับราคา50 บาทเพิ่มไข่ดาวก็10 บาทเอง นี่ เบิ่งเพิ่นนี่ โอ้โห เอาย่ายนี่มาเซาเพิ่นอยู่บ่ย่าย
เศร้า
โอ้ ครับ เขาท่า เนี่ยเป็ดเพิ่นครับนี่ เป็ด นี่เรากระเป๋า
เชิญนะครับเรื่องข้างในเรื่อง
ครับ
เปิดเบิ่งข้างในข้างนอก
ครับผม
เออเรากำลังมันของเราอยู่
ครับผม <laughs> เปิดมาได้โดนไปย่าย
ฮะ
เพราะท่านโดนเนี่ยเนาะ
บ่มันอยู่ได้เดือนสิเข้า2 เดือนเลยเด้
บ่ โอ้เปิดแถวแนวแถวนี้ก็สิมีคนมากินเรื่อยๆอยู่บัดเถาะ
มา
แต่ว่าก่อนจะย้ายมาเปิดอยู่ทางหน้าวัด แล้วก็ย้ายมาเปิดอยู่บ้าน
แม่นบ่ แม่นบ่ว่าไง
เปิดอยู่บ้านแล้วก็มาเปิดอยู่ริมแกงเฮาประมาณ2
อยากขายอยู่หน้าวัดพระไตร
เดือน
โอ้บ่ครับ
ประมาณได้2 เดือนแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเปิดจริงๆก็ประมาณเดือนหนึ่งเปิดขายจริง
ครับผม
เดือนสิมาตั้งร้านตั้งหยังกับเป็นเดือนรวมแล้วก็ประมาณเกือบ2 เดือน
บ่ครับโอ
ครับ
้
จะได้เฮ็ดอันปานนี้มาทันได้เข้าที่ปานใดเลยครับ
แม่นบ่ยายแม่นบ่พี่
โอ้ยไปแล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าสิมีโครงการเฮ็ดอันนั้นนำอยู่
เอออันนี้คือหยังยายผัดกะเพราทีนี่
จ้า
อันนี้กะเพราครับกะเพราเป็นกะเพราเป็ดของผมสิสั่งกะเพราเป็ดทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เออ
แต่เราเฮ็ดหม้อไฟเราใส่หม้อไฟ
เออ ขอท่าเลย
โครงการก็สิมีซุ้มเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย
แม่นบ่ยายโอ้แม่นบ่พี่โอ้
ค่ะค่ะ
ก้อยลาบต้มมีซุ้มนั่ง
โอ้นี่เนี่ยเป็ดนี่ท่านผู้ชม
น้อยพอไป
ครับ
แต่มันเข้าที่เข้าท่าเฮาจะมาเฮ็ดรายการใหม่อีก
ครับผมได้
เพราะว่าช่วงนี้มันสิมีโครงการเฮ็ดซุ้มนี่หม่องจอดรถจอดลาหม่องน้ำมีหยัง
ครับ เออ ถ้าผมสิได้มาถ่ายใหม่อีกดอกแล้วมันต่อไปเออ
อันนี้มันเบื้องต้นซื่อๆนี่
ครับผม โอ้หอมเลยเจอ เห็นยายเปิดว่าผมแปลกๆผมก็กินได้หรอกกะเพราเป็ดพอกันก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่บ่ค่อยได้กินเท่าไหร่กินแต่ก๋วยเตี๋ยวกินแซ่บไหมยาย
อืม
เลยลองมึงเห็นยายเปิดอยู่ที่สวนสาธารณะคือเป็นบรรยากาศดีแท้ริมหนองว่าแต่เด้
ผู้ใดก็ว่าอยู่ผู้ใดว่ามาได้บรรยากาศดีแท้
ครับ
ยายก็
ยายบ่มักหวานหลายเด้อ ผมแล้วแต่ยายผม
บ่ผู้บ่มักหวานหลายเฮาก็บ่ต้องนั่นนะ
เออบ่มักหวานหลาย ต้องบอกยายสิวะ โอ้ใส่ใบกะเพราตะกี้มันเป็นห้องธรรมดานะ
ตะกี้เขาเจ้ามาอยู่เขาเจ้ามันเป็นคาราโอเกะ
แม่นบ่ยาย
แม่น
โอ้
เขาเปิดคาราโอเกะ
อือ
โอ้ยคนมาไหนล่ะมาผิดเปลี่ยนสัญญาเนี่ยมา
อืม
น้องไปไหนเนี่ย ฮะ แล้วมันเศร้าเห็นน้องมากเปรี้ยวเลยมันเศร้า เอาทุกช็อตเลย
อืมเออ
จัดการทุกช็อตเลยนะ
ครับผม กะเพราเป็ดกะเพราเป็ดอันนี้
ผมบ่มีหยังให้เด้อแล้วเดี๋ยว
มันเป็นยังคนเป็นยังโอ้ยขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณครับ
เอารอดเนาะ
ห้วยM150เดียวขอบคุณหลายๆกันนี่เออ M150 2ขวดเลย เอาไปเดียว
กินวันกินยาที่ตลา
น่าอร่อยมากครับท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บครับร้านเพิ่นมาซื้อครับใกล้ๆที่ย่ายจังเด้เบิ่งดิ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องกะเพราเป็ดเนาะยายเนาะนี่เนาะ
จ้ากะเพราเป็ดจ้ะ
กะเพราเป็ดครับ เขาท่าอยู่เว้ย รอแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนบัดนี้ครับ
เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับโอ้ยขอบคุณครับ <laughs> เอ็ม150 ผู้ใดมาแถวอันสวนสาธารณะแก่งดอนกลางครับแถวริมหนองสวนสาธารณะแก่งดอนกลางในเมืองกาฬสินธุ์
ตอนกลาง
สวนสาธารณะแก่งดอนกลางในจังหวัดกาฬสินธุ์ สิพ้อเลยนะครับนี่เด้อร้านแม่นุช โภชนา
เพราะว่าจะสิได้เฮ็ดไส้กรอกนำอยู่
แม่นบ่ยาย
เพราะว่าเมนูเคยเฮ็ดไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูเนื้อแดดเดียว
บ่ โอ้บ่ครับยายโอ้ประมาณนั้น
เพราะว่าบรรยากาศสิได้เฮ็ดอยู่
ครับ
ต้องเฮ็ดหม่ำเฮ็ดหยังนำเด้
ครับ
ก็ยายก็เฮ็ดมาแต่ใด
ครับผม
โอ้ยเด็กน้อยร้านนี่สองเลี้ยงร้านนั้นนี่สองคนอยู่นี่ ก็ได้เฮ็ด พ่อแม่
อ๋อมันมีน้ำซุปให้พร้อมครับ นี่ครับ ร้านแม่นุชนะครับร้านแม่นุชโภชนานะครับ ผู้ใดสิมากินนี่บรรยากาศดีมากๆเลย นี่เก็บแถวริมหนอง สวนสาธารณะแก่งดอนกลางในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเนี่ยมองเขามาออกกำลังกายดีๆนี่ลงไปนั่นก็เป็นหนองน้ำครับนะ ยังตาอันนี้อย่างเดียวยังแตะก๋วยเตี๋ยวเขาได้มาแล้วนี่ นี่ผัดกะเพรา กะเพราเป็ดกับกะเพราเป็ด นี่ก็น้ำซุปมัน ขอบคุณมันหลายดอกมัน นี่ครับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยววันนี้ ก๋วยเตี๋ยว <coughs> ก๋วยเตี๋ยวเพิ่น แล้วตีขายแต่ราคาจักบาทละยายดูปกติ
ปกติเขาธรรมดา50แต่หันพิเศษเขาก็60
โอ้บ่ครับ โอ้ ยังคือเปิดงั้นเคียงเสียงขึ้นครับ
มันมีบุญตัว
โอ้บ่ครับ
บุญโครงการสองเขาเจ้า
ครับ แล้วเทียยายสืบเป็นมายายมาหนึ่งเอาบ่ครับมาต้มเอาบ่
มาเฮ็ดเอา
โอ้ โอ้นี่จะใส่น้ำดำๆนี่นะพ่อม
น้ำพะโล้นี่แหละกับเรา
โอ้น้ำพะโล้โอ้
จะเป็น
ครับ ครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออนี่แหละนี่แหละครับโอ้ <laughs> สีสันน่ารับประทานมากๆเลย เรียบร้อยครับนะโอ้เป็ดปันนี้ข้างในปะนะ ครับ เอา อันนั้นเจ้าจะกินยังกัน
เอาเลยครับตั้งเอาด้วยครับ
นะเอากินน้ำกันนะพี่น้อง
แต่มันเป็นขาเต็มนี้เบิดแล้ว
นะครับ นี่ครับ เตี๋ยวเป็ดครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด ผัดกะเพราเป็ดครับ ต้องชิมผัดกะเพราเป็ดมันก่อนนะ กะเพราเป็ดนี่เป็นรสชาติแบบเด้อกะเพราเป็ด แต่ว่าที่จริงใจมักเผ็ดเลยกะเพรานี่ เผ็ดนี่แซ่บ หอมกะเพรา ใส่ได้รุ่ง เอา แซ่บอยู่ครับ น้ำพริกน้ำปลาอะไรนิดนึง ใส่ได้ครับใส่ได้อยู่ เจ้า
เป็ดตัวหนึงนี่จะบาทครับหนึ่งไม้
เราปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อน เครื่องปรุงมันมีอยู่ เครื่องปรุงใส่ถั่วดิน นี่น้ำซุปมันนั่น ใส่ถั่วดินลงไป ดิน น้ำส้ม น้ำส้มเข้าไปนิดนึง
ตัวละใช่ครับตัว300
นี่ครับนี่พริกผงครับนี่
อะไรไปกำไร
พริกผง โอ้พริกผงมันใส่แก้วนี่เลยนะ ใส่แก้วโจกเลยตอน อันนี้น้ำปลาเติมได้นะครับ
ว่าสินั่น
เอาน้ำปลาเติมน้ำปลาเข้าไป ยังไม่ต้องผมสิบ่ทันได้ใส่น้ำปลาหลายครับ ลองดู
มือนึง
ธรรมดาต้องซิมน้ำซุปก่อนนะก่อนปรุงอ่ะ
เที่ยวใครเจอละ
อันนี้ว่าต้องซิมก่อน ต้องเลื่อมไปเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่ครับ
เพราะว่า เนี่ยมันขาย
ซ่อนมัดบ่ย่ายซ่อน
ฮะ
ซ่อนมัดบ่
อยู่ ใช่ล่ะ อยู่กระโบกกระโบกกระโบกนี่ให้แน่นั่นกระโบกอันนั้นมีบ่เนี่ยกระโบกใกล้ๆหน้านั่นไหมสีฟ้าไหม เห็นบ่
บ่มีเลยยาย
เดี๋ยวให้ได้ไหม
เออนี่กระโบกกันละ
<laughs> สิลองกินก๋วยเตี๋ยวมั้งนะ ครับ
กระต้มแดงมันบ่มีรสชาติมันบ่แซ่บมันส่วนมันต้องใส่ข่าแก่ใส่ข่าแก่หลายเลยล่ะ
เอามีกระเป๋าแจกแจกแจกมาครับ เอากระเป๋าแจกครับ
เอายัง
แซ่บอยู่นะ ครับ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ก็เลยอยู่ ต้องมาพิสูจน์เอาเองครับถึงจะฮู้ครับท่านผู้ชม
เขามาถามขายไก่บ้าน
ว่าใส่ได้อยู่
เย็นถามขายไก่บ้าน โอ้ยเดี๋ยวเข้าแล้ว
กะเพราเป็ดเพิ่นก็ใส่ได้ บรรยากาศดีพร้อมแถวนี้ นั่งกินชมวิวริมหนองน้ำเลย
จักรยาน ไปไป เดี๋ยวจะมือมันไม่ได้ล่ะไปซื้อนี่ให้กูหน่อย
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวยกให้อันดับหนึ่งเลยอันดับแรกครับ แซ่บอีหลีก๋วยเตี๋ยวเพิ่นครับ ผมว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ ว่าประสบการณ์เพิ่นเคยทำงานอยู่ร้านขายเป็ดมาก่อนนะครับ ก่อนเพิ่นสิมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว ได้หลายพร้อมครับ ร้านเพิ่น ได้หลายดีอยู่
นี่นุ่นรักก็ไปได้มันก็ได้ มันเป็นไง มันไม่ใกล้ก็ต้องไปโค้งมันโค้งมันไกลโคตรรถไหล นี่ยัง
ไปไป ไป ดูสิล่ะคน นี่ออกจากปากออกไปแล้วก็เลี้ยวขวาผ่านเซเว่นไปมันมีร้านค้าเบิดซุร้านอยู่หั่นขายข้าวมันสิมีเด็กน้อย เรารอไปเบิ่งเห็นบ่ ร้านอยู่ขวามือ คือหนูสิไปทางนี้ก็ไปบ่ ไปพุ่นละง่ายกว่าคุ้มเฮาแป๊บเดียว มันจังบ่ได้รอหาปิ้วปิ้วปิ้วเทื่อเดียวเลย